พร้อมตั้งแต่ยืนเลยนะครับโอ้โหนะครับ G6 อะไรมาเข้มมากเลยนะครับ โอ้ มีการชูนิ้วด้วยนะครับสู้ตายนะครับ ใครเนาะเป็นครูพี่เลี้ยงผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ว่าจะแซวหน่อย ขอเสียงปรบมือให้ G6 นะครับแนะนำตัวด้วยครับก่อนลงไปนะครับ
สวัสดีครับผมผู้ชัยครับวิชัยพุทธจันทึกจากโรงเรียนบ้านศิลาร่วมสามัคคีสพปนครราชสีมาเขต5ครับ
สวัสดีครับผมนายนิกรล่าน้อยนะครับจากสพม40ครับเพชรบูรณ์ครับ
สวัสดีครับหนุ่มยุทธนาทุ่งเศรษฐ์นะครับสพม28ครับยโสธรครับ
สวัสดีค่ะยุค่ะจากสพมนนทบุรีเขต2ค่ะ
สวัสดีค่ะปิยดาศรีสุขค่ะจากสพมนนทบุรีเขต2ค่ะ
ครับศรีพจน์นิเสลาครับจากสพม25ครับ
สวัสดีค่ะสุภาวดีสุธีรัตน์ค่ะสพมนนทบุรีเขต2ค่ะ
ปังฟอนครับปณกรบุญนันท์ครับสพปเพชรบูรณ์เขต1ครับ
สวัสดีค่ะ
กนกรัตน์สิงห์นุ้ยนะคะสพม12นครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายดิษพงษ์ไต่บุญธรรมจากสพม 40 จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ G6 ครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการแสดงความขับโปรย โอ้โห ไปก็ไปอย่างเป็นระเบียบนะครับ ไม่เหมือนกลุ่มอื่นนะครับฟรีสไตล์นะครับ <laughs> ต่อไปครับขอเชิญสมาชิก